เพราะวิทยาศาสตร์ทำให้เราเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มาร่วมกันค้นหาคำตอบ และสนุกกับเรื่องราวในโลกวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีได้ ในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ คุณดวงเดือน
สวัสดีค่ะคุณสุภาพร
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับฉลาดรู้เรื่องวิทย์นะคะ รวบรวมความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนำเสนอให้คุณฟังได้ติดตามกันค่ะ
ค่ะเรื่องราววันนี้ที่อยากจะพูดคุยกันเป็นเหมือนเรื่องการ์ตูนนะคะคุณสุภาพร
เรื่องอะไรเอ่ย
ทอมกับเจอรี่แต่ไม่ได้พูดการ์ตูนนะคะจะพูดว่าเจ้าเจอรี่กับทอมเนี่ยชอบทะเลาะกันเพราะว่าทอมเนี่ยเขาจะแกล้งหนูใช่ไหมคะและหนูเนี่ยเขาต้องไปหาอาหารอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็จะมีพวกเนยพวกชีสอะไรมาล่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เลยอยากจะนำเรื่องนี้มาคุยกับคุณสุภาพรด้วย
วันนี้เราจะชวนให้คุณฟังมารู้จักกับชีสนะคะชีสหรือว่าเนยแข็งที่คนไทยเราคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดีนะคะถ้าว่าเราเอ่ยถึงชีสหลายคนอาจจะเข้าใจว่าชีสก็คือเนยแต่แท้ที่จริงแล้วเนยก็คือไขมันล้วนๆ
ค่ะ
ที่ถูกแยกออกมาจากไขมันนมสดนะคะสำหรับชีสนั้นก็คือผลิตภัณฑ์จากนมซึ่งเปลี่ยนลักษณะไปเป็นของแข็งด้วยกระบวนการทางอุตสาหกรรมอาหารนะคะโดยมีการเติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไปในนมทำให้นมนั้นจับกันเป็นลิ่มแล้วก็แยกตัวเป็นชั้นของแข็งเรียกว่าเคิร์ดนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็จะถูกนำมาทำเป็นชีสแล้วก็ในชั้นของของเหลวที่เรียกว่าเวย์ที่มีคุณค่าทางอาหารก็จะถูกนำไปเลี้ยงสัตว์บางครั้งก็ยังสามารถนำไปทำยาแล้วก็เป็นเครื่องบำรุงผิวพรรณได้นะคะเมื่อทราบว่าชีสคืออะไรแล้วต่อไปก็อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะว่าชีสนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรบ้าง
ค่ะชีสนั้นไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มอรรถรสของอาหารหรือว่าเป็นเพียงของโปรดในบรรดาการ์ตูนเท่านั้นนะคะหรือว่าหนูๆในการ์ตูนแต่ว่าชีสนั้นมีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าที่หลายๆคนคิดค่ะหากว่าเราไม่รู้ว่าชีสช่วยบำรุงกระดูกและฟันหรือว่าเป็นแหล่งที่มาของโปรตีนเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ทราบเลยว่าเจ้าชีสมันมีความสำคัญอย่างไรรวมถึงช่วยเพิ่มหรือว่าลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะทีแรกยังงงว่าเอ๊ะทำไมเพิ่มด้วยลดด้วยเดี๋ยวจะมีรายละเอียดว่าทำได้อย่างไรนะคะโดยคุณประโยชน์ของชีสเนี่ยจะมีหลายประการด้วยกันนะคะลองฟังดูว่าให้อะไรกับเราบ้างเนื่องจากว่าชีสนั้นมีแร่ธาตุแคลเซียมที่มีส่วนช่วยดูแลบำรุงฟันให้แข็งแรงด้วยนะคะในปริมาณที่สูงกว่านมวัวแล้วก็มีน้ำตาลต่ำได้แก่ น้ำตาลแลคโตส มอลโทส และกลูโคส ซึ่งจะช่วยลดการเกิดฟันผุได้ค่ะแคลเซียมที่มีอยู่ในชีสนั้นก็มีปริมาณสูง แล้วก็เป็นรูปแบบที่สามารถดูดซึมได้ง่ายด้วยนะคะ จะช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนอกจากนี้แล้วแคลเซียมก็ยังทำหน้าที่สำคัญในการทำงานของเซลล์ต่างๆภายในร่างกายด้วย คือจะช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเม็ดเลือดนะคะ มาบำรุงการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท ช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจเป็นปกติ และการส่งสัญญาณประสาทที่ถูกต้อง นอกจากนี้แล้วยังรักษาความสมดุลของกรดด่างในเลือด และความดันโลหิตให้คงที่ ถ้าหากว่าร่างกายของเราขาดแคลเซียมนั้น ก็จะทำให้เกิดโรคกระดูกอ่อนในเด็กนะคะ ส่วนในผู้ใหญ่ค่ะก็มีเหมือนกันจะเกิดภาวะกระดูกเสื่อม กระดูกผุหรือกระดูกพรุนนะคะ ซึ่งภาวะกระดูกเสื่อมนั้นก็จะเกิดจากร่างกายขาดแคลเซียม หรือว่าได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอนะคะทำให้ร่างกายนั้นต้องดึงแคลเซียมจากกระดูกมาใช้ ส่งผลให้ความแข็งแรงของกระดูกลดลงทำให้กระดูกแตกง่ายหรือว่าหักง่ายนะคะในชีสนั้นนอกจากจะมีแคลเซียมในปริมาณสูงแล้ว ก็ยังมีวิตามินดีและแมกนีเซียมนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกันกับแคลเซียม เพื่อช่วยให้กระดูกแข็งแรง ลดการเกิดโรคกระดูกผุกระดูกพรุนในผู้สูงอายุได้ค่ะ
ค่ะถือว่าชีสนั้นเป็นแหล่งอาหารที่ประกอบไปด้วยโปรตีนแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสังกะสีที่ค่อนข้างสูงไม่แพ้นมเลยนะคะ
เดี๋ยวเรายังมีเรื่องราวดีๆของชีสอีกหลายข้อด้วยกันนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ค่ะ รอบรู้วิทย์คณิตกับพลังคิดจากสสวท.
เอาละวันนี้คุณแม่ไปธุระข้างนอกกับคุณพ่อ คุณลุงก็เลยรับฝากเลี้ยงต้นคิดไว้วันหนึ่ง แต่เมื่อตะกี้เนี่ยแก๊สหมดพอดี วันนี้เราสองคนก็กินอาหารที่อุ่นด้วยเตาไมโครเวฟกันนะลูก
ถ้างั้นผมขอข้าวผัดนะครับลุงวิทย์
ได้เลย ส่วนนี่ของลุงกะเพราไก่ไข่ดาว
แม่ อุ่นด้วยเตาไมโครเวฟเสร็จแล้วเหรอฮะ
อืม
มาถึงก็กินได้พอดี อร่อยจัง ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าซื้อมา นึกว่าลุงทำเองกับมือซะอีก
<laughs> พอเลยเจ้าต้นคิดไม่ต้องมาแซวเลย กินเข้าไปเถอะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบอิ่มล่ะนะ ยังมีเกี๊ยวกุ้งอีกกล่องหนึ่งด้วย ซื้อมาแล้วก็กินซะให้หมด มา ลงมือหม่ำกันเลยลูกมา
โอ้ย คงจะไม่ไหวแน่เลยครับลุง แค่ข้าวผัดกล่องเดียวต้นคิดก็อิ่มจะแย่ เกี๊ยวน้ำเก็บไว้กินวันหลังได้ไหมครับ เอาเข้าช่องแช่แข็งไว้ก่อนก็ได้ สบายมาก
ไม่ไหวละต้นคิด อาหารแช่แข็งที่ละลายแล้วเนี่ย ไม่ควรจะนำกลับไปแช่แข็งอีกนะ อ่ะ ต้นคิดลองอ่านฉลากที่ติดข้างกล่องนั่นสิ เขาเขียนว่าไง
ไม่แนะนำให้นำอาหารแช่แข็งที่ละลายแล้วกลับไปแช่แข็งใหม่
อืม
อ้าวทำไมล่ะฮะ
ก็เพราะว่าอาหารที่แช่แข็งมาจากโรงงานอุตสาหกรรมนั่นน่ะได้ผ่านการทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็วอาหารจึงคงสภาพและรสชาติเดิมไว้ได้นะสิแต่เมื่อน้ำแข็งเหล่านี้ละลายแล้วถูกแช่แข็งใหม่โดยตู้เย็นธรรมดาซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าจะทำให้อาหารกลายเป็นน้ำแข็งอีกครั้งจึงอาจทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุให้อาหารเน่าเสียได้ไงล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ยลุงก็ชักจะอิ่มเหมือนกันนะเนี่ยเห็นข้าวกล่องเดียวนึกว่าจะไม่อิ่มที่ไหนได้เอาอยู่ฮะ
ถ้างั้นที่เหลือเราก็แบ่งกันคนละครึ่งดีไหมฮะ
เออสงสัยต้องอย่างนั้นแหละ นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าหิวจนตาลายเห็นช้างเท่าหมู
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
กลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์นะคะวันนี้คุยกันเรื่องของชีสค่ะ
ชีสก็คือเนยแข็งนะคะ
ค่ะซึ่งวันนี้หยิบเอาประโยชน์ของชีส5ประการมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังไปนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณดวงเดือนบอกไปประโยชน์2ข้อไปแล้วนะคะซึ่งชีสนั้นก็เรียกว่ามีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีนะคะนอกจากนี้นะคะชีสนั้นยังมีส่วนในการช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเนื่องจากว่าชีสนั้นเป็นแหล่งที่มาของโปรตีนที่ดีนะคะนั่นก็คือจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายในปริมาณที่สูงนะคะทั้งยังเป็นสารอาหารที่สำคัญของร่างกายเพราะว่า80%ของร่างกายเราจะประกอบไปด้วยโปรตีนหากร่างกายขาดโปรตีนแล้วก็จะก่อให้เกิดผลเสียต่างๆมากมายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับโปรตีนที่เพียงพอก็จะช่วยให้ผิวพรรณของเรามีความยืดหยุ่นแล้วก็ช่วยประสานแต่ละเซลล์นั้นให้ยึดติดกันเป็นเนื้อเดียวนะคะและที่สำคัญจะช่วยปกป้องริ้วรอยรวมไปถึงเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมและก็เล็บด้วยอีกทั้งยังช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรามีความต้านทานดีขึ้นนะคะและนอกจากนี้โปรตีนยังช่วยทดแทนเซลล์ของร่างกายที่สูญเสียไปในแต่ละวันด้วยคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักรวมไปถึงนักกีฬาก็ควรจะได้รับโปรตีนให้เพียงพอถ้าหากว่าเราขาดโปรตีนก็จะทำให้การเจริญเติบโตช้ามีพัฒนาการที่ช้ากว่าปกติผมและก็เล็บเปราะฉีกขาดง่ายเกิดภาวะโลหิตจางแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอ
ค่ะ
ส่วนวิธีการกินนั้นมีวิธีการกินชีสให้อร่อยเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะทานชีสกับกล้วยหอมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มน้ำหนักเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ หรือบางคนอาจจะไปใส่ในแซนด์วิชก็ได้นะคะก็เป็นการเพิ่มรสชาติของอาหารให้ดีขึ้นนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของชีสแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะทำมาจากนมเนี่ยมันน่าจะเป็นการทำให้น้ำหนักดีขึ้นหรือเปล่านะคะ
ใช่ ทำให้อ้วนหรือเปล่า
ค่ะชีสเนี่ยเขาช่วยเพิ่มน้ำหนักได้นะคะหลายคนที่พยายามจะเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะคนที่เพิ่งหายจากอาการป่วยนะคะน้ำหนักอาจจะลดลงไปมากก็ให้หันมารับประทานชีสนะคะเพราะถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งค่ะเนื่องจากว่าชีสนั้นมีบางประเภทอุดมไปด้วยไขมันสูงนะคะทำให้เราได้พลังงานจากไขมันเพราะฉะนั้นการบริโภคในปริมาณเพียงเล็กน้อยก็จะช่วยให้พลังงานสูงแล้วก็ช่วยเพิ่มน้ำหนักแก่คนที่ต้องการได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณสุภาพรไม่ใช่ว่าเพิ่มน้ำหนักได้อย่างเดียวนะคะชีสก็สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะจะเป็นชีสประเภทไขมันต่ำและโปรตีนสูงซึ่งก็เป็นแหล่งอาหารที่ดีสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วแล้วก็อยู่ท้องได้นานกว่าอาหารประเภทข้าวขัดทำให้ไม่ต้องไปรับประทานอาหารในปริมาณมากทั้งนี้ก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงเร็วเกินไปด้วยนะคะ
จะเห็นได้ว่าชีสนั้นมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะและที่สำคัญนะคะดิฉันอยากจะหยิบมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับคุณฟังที่มีปัญหาในการดื่มนมนะคะคุณดวงเดือนบางท่านเนี่ยดื่มนมไปแล้วท้องเสีย
ค่ะ แพ้ใช่ไหมคะ
ปวดท้อง
ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าว่าใครที่ดื่มนมแล้วแพ้เนี่ยนะคะมีคนแนะนำนะคะบอกว่าควรจะมารับประทานชีสแทนนะคะเพราะว่าในร่างกายของคนที่แพ้นมเนี่ยนะคะร่างกายนั้นขาดน้ำย่อยแลคโตสหรือว่ามีน้อยทำให้ดื่มนมเข้าไปแล้วร่างกายไม่สามารถที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสที่มีอยู่ในนมได้ส่งผลให้น้ำตาลแลคโตสที่เหลืออยู่ในร่างกายผ่านเข้าสู่ลำไส้ใหญ่แล้วก็ถูกย่อยโดยแบคทีเรียจนทำให้เกิดการหมักหมมเป็นก๊าซแล้วก็เกิดกรดทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเสียแล้วก็ปวดท้องได้เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาในการดื่มนมนะคะก็ควรจะหันมารับประทานชีสแทนโดยไม่เกิดอาการแพ้เหมือนกับการดื่มนมนะคะเนื่องจากว่าชีสนั้นเป็นอาหารที่มีสารอาหารเข้มข้นชีสจึงเหมาะสมกับเด็กวัยกำลังเจริญเติบโตซึ่งต้องการอาหารที่มีพลังงานสูงแล้วก็สารอาหารที่สูงด้วยโดยเฉพาะโปรตีนและก็แคลเซียมซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเนื้อกระดูกช่วยทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วก็สามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะตรงนี้ชีสก็จะเข้าไปเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงเพราะฉะนั้นก็ควรจะเริ่มทานชีสตั้งแต่ยังเด็กนะคะแล้วก็ถ้าว่าวัยเด็กทานได้แล้วก็ผู้ใหญ่ก็อาจจะทานได้ด้วยนะคะก็คงจะต่อไปจนถึงผู้สูงอายุเลยนะคะนอกจากนี้ชีสยังเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของฟันเรานะคะเพราะว่ามีน้ำตาลในปริมาณที่ต่ำแต่มีโปรตีนในรูปของแคลเซียมที่ช่วยเคลือบผิวฟันแล้วก็ป้องกันฟันผุได้ด้วยเพราะฉะนั้นการรับประทานชีสอาจจะทำให้เราได้รับไขมันมากกว่าการดื่มนมเล็กน้อยนะคะแต่ก็จะให้คุณประโยชน์มากกว่าการรับประทานเค้กคุกกี้หรือแม้กระทั่งช็อกโกแลตซึ่งให้แต่พลังงานและก็ไขมันเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่ชีสนั้นให้สารอาหารที่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเหมือนกับนมนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักอาจจะเลือกรับประทานชีสที่ทำจากไขมันต่ำเดี๋ยวนี้เขาก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ให้เราได้เลือกด้วยนะคะเพราะว่าจะมีคอเลสเตอรอลต่ำด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะถือว่าเป็นทางเลือกให้กับเด็กเหมือนกันที่อาจจะมีโอกาสแพ้นมหรือว่าดื่มนมไม่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมีความกังวลใจถ้าสามารถเลือกได้ลองให้ลูกของคุณเนี่ยทานชีสอย่างที่บอกค่ะว่าทานชีสกับกล้วยหอมหรือว่าทำเป็นแซนด์วิช
ค่ะ ตัดกล้วยหอมเป็นชิ้นๆเนี่ยนะคะแล้วก็เล็กๆแล้วก็ตัดชีสใส่เข้าไปแล้วก็ให้เด็กหยิบรับประทาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็จะทำให้เด็กมีความสุขแทนที่จะไม่ได้ดื่มนมเลยก็มาได้นมหรือว่าได้แคลเซียมจากชีสนี้ก็ได้นะคะแม้ว่าการบริโภคชีสจะมีประโยชน์มากมายแต่ว่าก็มีข้อควรระวังเหมือนกันค่ะเพราะว่าชีสนั้นส่วนใหญ่แล้วจะมีเกลือในปริมาณที่สูงด้วยนะคะคนที่มีปัญหาโรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยนะคะควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปริมาณการรับประทานหรืออาจจะต้องเลือกประเภทที่มีปริมาณของเกลือต่ำอันนี้ก็จะดีกว่านะคะ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีรสจืดให้เลือกด้วยนะคะ
ค่ะมีวิธีการเก็บรักษาชีสนะคะก็ควรจะต้องศึกษาวิธีการเก็บให้ดีเนื่องจากว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อราได้ทางที่ดีควรจะเก็บในที่แห้งและเย็นนะคะเพื่อรักษาคุณภาพและความปลอดภัยในการบริโภคชีสด้วยค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาเล่าให้คุณฟังได้ฟังกันในฉลาดรู้เรื่องวิทย์นะคะวันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะคุณดวงเดือนเราสองคนคงจะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกับรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะคะวันนี้สุภาพรอินทุวัฒนากุล
ดิฉันดวงเดือนเรืองจุติโพพานค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระน่ารู้ในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ใหม่ในรายการฉลาดรู้เรื่องวิทย์ในครั้งต่อไป สนใจข้อมูลที่นำเสนอในรายการติดต่อได้ที่สสวท Call Center 02 335 5222